เชิญครับ
ค่ะ นี่คือวันที่สองของการลงพื้นที่เกาะติดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของมรดกไทยมรดกโลกนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเป็นวันที่สองแล้ว และขณะนี้ดิฉันอยู่ที่หมู่บ้านช้างพเนียดหลวงวังช้างอยุธยาแลพเนียดค่ะ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นมรดกของเรานะคะ แล้วก็ได้รับการบริหารจัดการอย่างเต็มรูปแบบ พยายามที่จะเชื่อมต่อภูมิปัญญาของคนไทยแต่ดั้งเดิม ในเรื่องของวิถีชีวิตของคนกับช้าง การเลี้ยงช้าง แล้วก็การฝึกช้างให้อยู่ในความดูแลและสามารถที่จะช่วยงานเราได้ แต่ว่าเรื่องของช้างเป็นเรื่องของสิ่งที่มีชีวิตค่ะ หากแต่มรดกที่ไม่มีชีวิตต่างๆ อย่างเช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุต่างก็ต้องได้รับการอนุรักษ์ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ เราลองไปดูข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กันนะคะว่าล่าสุดกรมศิลปากรเขาได้พยายามที่จะเร่งขึ้นทะเบียนโบราณสถานและแหล่งโบราณคดีทั่วประเทศไปถึงไหนกันแล้วค่ะ จากการสำรวจข้อมูลโบราณสถานและแหล่งโบราณคดีทั่วประเทศเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว พบว่ามีทั้งหมดถึง แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง แห่ง แบ่งเป็นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสาม แห่ง ที่ขึ้นทะเบียนแล้วเป็นแหล่งโบราณคดี สองร้อยสามสิบ แห่งค่ะส่วนโบราณสถานที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนมี หกพันหกร้อยยี่สิบเก้า แห่ง ขณะที่แหล่งโบราณคดีที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนมี สองพันหกร้อยแปดสิบหก แห่ง เรื่องนี้นะคะ กรมศิลปากรได้อยู่ระหว่างการประเมินงบประมาณในการขึ้นทะเบียนโบราณสถานค่ะ เรามีข้อมูลอีกนะคะว่าในปีที่แล้วกรมศิลปากรได้สำรวจขึ้นทะเบียนโบราณสถานที่รอการประกาศในราชกิจจานุเบกษา สี่ แห่ง ในจำนวนนี้อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม แห่ง ได้แก่พระเนียดคล้องช้าง พระตำหนักพระเนียด วัดสะดาง และก็วัดวังแดงใต้ค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทั้งวัด มีทั้งโบราณสถานที่มีคุณค่าเก่าแก่หลายแห่งทีเดียวนะคะ ร่วมๆ สองร้อย แห่งที่กระจายกันอยู่ทั่วทั้งจังหวัดค่ะ และด้วยความที่เป็นมรดกโลกจึงต้องมีการเร่งบูรณะ แล้วก็อนุรักษ์อย่างถูกวิธี แล้วก็สามารถให้คนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นอยู่ร่วมกับเมืองที่เป็นมรดกโลกอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่ายังมีอีกมุมหนึ่งค่ะที่ยังมีโบราณสถานที่ยังคงถูกทิ้งร้างอยู่แม้ว่าจะอยู่ในเขตของเมืองมรดกโลกก็ตาม ติดตามรายงานจากคุณเฉลิมศรีปรีงามค่ะ
พระนอนในวัดโรกยสุธาราม ถือเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดและงดงามมากที่สุดในพระนครศรีอยุธยา ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง อดีตเคยประดิษฐานในวิหารขนาดใหญ่ปกคลุม ปัจจุบันเหลือเพียงซากเสาวิหารแปดเหลี่ยมทรุดโทรมตามกาลเวลา วัดพระนอนจึงเป็นอีกแห่งที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ นิยมมานมัสการชมความงาม แม้ไม่มาก แต่ก็ไม่ขาดสาย และด้วยพื้นที่คับแคบไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มาก อีกทั้งบ้านหลายหลังซึ่งเช่าพื้นที่ราชพัสดุอาศัยอยู่ในพื้นที่วัดยังทยอยออกไปไม่หมด อย่างบ้านที่มีร้านค้าอยู่หน้าพระนอน เจ้าของอยู่มากว่า สี่สิบ ปี ทางการได้มาพูดคุยให้เตรียมย้ายออก ก็พร้อมออกจากพื้นที่
ก็เราไม่มีปัญหาแต่ขอให้เราอยู่ที่มันเราหากินได้หน่อย คือคงไม่มีปัญหา
ช่วงฤดูฝนนักท่องเที่ยวน้อย กรมศิลปากรจึงถือโอกาสบูรณะปรับปรุงวัด จะเห็นได้จากร่องรอยการก่อสร้าง เพื่อเตรียมขยายถนน ปรับภูมิทัศน์ จัดระเบียบร้านค้าไม่ให้ซ้ำรอยวิหารพระมงคลบพิตร ปราสาทนครหลวง โบราณสถานแห่งชาติอีกแห่งที่เสมือนถูกทิ้งร้าง และหลายคนไม่รู้จัก กระทั่งป้ายยังไม่เห็นชื่อ แม้ไม่ได้เป็นมรดกโลก เพราะอยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง แต่ความงดงามอลังการของสถาปัตยกรรมก่ออิฐถือปูน ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง จึงควรค่าแก่การอนุรักษ์ ทุกวันนี้ที่นี่มีนักท่องเที่ยวน้อยมาก บางวันไม่มีเลย สภาพภายในชำรุดรกรุงรัง ไม่มีคนดูแล พื้นที่หลายแห่งมีนกอาศัย จนทิ้งเศษมูลเกลื่อนกลาด ส่วนสุขภัณฑ์ชิ้นนี้ไม่รู้ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของปราสาทได้อย่างไร พระจำวัดนครหลวงที่อยู่บนปราสาทร่วมสิบปีบอกว่าเจ้าอาวาสวัดนครหลวงเป็นผู้ดูแลด้วยตนเอง แต่ก็ดูแลไม่ไหว มีพระเพียงสองรูป
อืมไอการดูแลนี่หลวงพ่อท่านดูแลท่านเองอยู่แล้ว ที่ไหนใครก็จะมาดูแล ไม่มีหรอกโยมมีวัดไหนมั่งที่ก็ให้คนอื่นมาดูแลวัด
ขณะที่วันนี้มีผู้มาตัดหญ้ารอบปราสาท โดยกรมศิลปากรเป็นผู้ว่าจ้าง จึงดูเป็นระเบียบเรียบร้อย พวกเขาบอกว่าที่นี่รกมาก
โอ้โหรกอะ รกต้นโพต้นไม้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โบราณสถานทั้งสองแห่งต่างเป็นมรดกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยที่ไม่ควรละเลยในจิตสำนึก การร่วมกันหวงแหนมรดกไทยไม่ใช่เพียงป้องกันการถูกถอดถอนจากมรดกโลกเท่านั้น แต่เพื่อป้องกันการถูกถอดและหลงลืมจากความเป็นไทยของลูกหลานไทยในอนาคต สมศักดิ์ใจหาญถ่ายภาพ เฉลิมศรีปรีงาม รายงาน
และนี่ก็คือจังหวัดแรกที่เราลงพื้นที่มาตรวจสอบสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สิ่งที่ควรจะเดินหน้าต่อไปนะคะ อย่าลืมว่าการพัฒนาเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ แต่ต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ แล้วก็ด้วยหัวใจของคนไทยทุกคนค่ะ ประเทศที่เป็นเจ้าของมรดกโลกมีอยู่ไม่กี่แห่งในโลกนี้นะคะ ดังนั้นคนไทยมีมรดกโลกอยู่ถึงห้าแหล่งด้วยกันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจแล้วเราก็นิ่งนอนใจกันอยู่ไม่ได้อย่างนี้นะคะ เราควรจะร่วมกันทั้งพัฒนาและอนุรักษ์ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้ทีมข่าวของเราจะสัญจรขึ้นไปทางภาคเหนืออีกหน่อยนึงนะคะ คือที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยค่ะ ไปดูกันว่าที่นั่นมีความเหมือนหรือความต่างจากอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามากน้อยขนาดไหนพรุ่งนี้ติดตามได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณสายสวรรค์ครับ
โอ้โหพรุ่งนี้ไปสุโขทัยเลยนะคะ
ครับ เราไปต่อกันด้วยเรื่อง